สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูเดียก็จะมาในสระเดิมสระแบบเดียวกับคลิปที่แล้วเลย เด็กๆได้ไปดูคลิปที่แล้วไหมคะถ้ายังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาทบทวนสระตัวเดิมค่ะนั่นก็คือสระอะไรนะ เด็กๆจำได้ไหมคะไหนตอบเสียงดังๆให้คุณครูเดียได้ยินหน่อยสิคะสระอะไรนะคะ สระอาค่ะถูกต้องเด็กๆเก่งมากแสดงว่าเด็กๆได้ดูคลิปที่แล้วแน่ๆเลยเก่งมากเลยนะคะเนี่ยใช่แล้วค่ะวันนี้เราก็จะมาทบทวนสระอาอีกครั้งนะคะแต่วันนี้คุณครูเดียจะยกตัวอย่าง ตัวอักษรที่ไม่เหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วนะคะมาดูว่าเด็กๆเนี่ยจะพูดได้อ่านได้กันหรือเปล่านะคะเราไปดูตัวอักษรนั้นกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวลอ ลอเด็กๆพูดตามค่ะลอเก่งมากค่ะตัวต่อไปกันเลยนะคะ ฉอ ฉอ เด็กๆลองพูดเองนะคะ เก่งมากค่ะตัวฉอนะคะ ตัวต่อมา ตัวบอ ตัวบอ เด็กๆลองพูดเองนะคะตัว เก่งมากค่ะตัวบอนะคะจำไว้เลยนะคะอย่าลืมนะ ต่อมาคล้ายๆกับตัวบอนะคะแต่เป็นตัวปอ ปอเด็กๆลองพูดตามค่ะปอเก่งมากค่ะ ตัวต่อไป ชะดาน ผอ พูดตามค่ะ ผอ เด็กๆลองพูดเองนะคะ ผอ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว มอ มอ เด็กๆลองพูดเองนะคะ ใช่แล้วค่ะมอเก่งมากนะคะตัวต่อไปเลยค่ะ ตัว วอ วอเด็กๆลองพูดตามนะคะ วอเก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ ตัวเงา ไม่ใช่เงานะคะเป็นตัวสอ สอเด็กๆลองพูดเองค่ะ เก่งมากค่ะตัวต่อไปเลยนะคะตัวสุดท้ายของเราแล้วค่ะตัว อ อ เด็กๆลองพูดเองนะคะ อ อีกครั้งค่ะ เก่งมากค่ะต่อไปเดี๋ยวคุณครูเดียจะนำเด็กๆผสมคำสระอานะคะเดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูเดียอ่านด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูเดียอ่านคนเดียวจะเหงาค่ะ เริ่มอันแรกเลยนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆตัวอ อกับสระอาเป็น อา อ อา อา อ่านว่าอา ต่อไปนะคะ ตัวสอ สออา สา เด็กๆพูดตามค่ะสออา สา เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัว วอ วอ อา วาเด็กๆพูดตามค่ะวอ อา วาเก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ ตัว มอ มอ อา มาเด็กๆพูดตามค่ะมอ อา มาเก่งมากค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัว ผอ ผอ อา ผา ผอ อา ผา เด็กๆพูดตามค่ะผอ อา ผาเก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ ปอ ปอ อา ปา ปอ อา ปา เด็กๆเก่งมากค่ะ ต่อมาเป็นตัวบอ บอ อา บา บอ อา บา อีกครั้งค่ะบอ อา บาเก่งมากค่ะ ต่อมานะคะตัวฉอ ฉอ อา ฉา ฉอ อา ฉา เก่งมากค่ะ ต่อมา ตัวสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆเป็นตัวลอ พูดตามค่ะลอ ลอ อา ลา ลอ อา ลา เด็กๆพูดตามอีกครั้งนะคะลอ อา ลา เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะเนี่ยเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะวันนี้คุณครูเดียก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย